สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องArmonrada Tarot วันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลัง ของผู้ที่เกิดในราศีมังกร หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกร ประจำเดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ อ่าทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรบ้าง จะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วไพ่เขาจะมีคำแนะนำหรือคำเตือนอะไรฝากถึงคุณชาวมังกรบ้างนะคะ ใบแรก คุณได้สามถ้วย ใบที่สอง The Judgment สิบไม้เท้า หกถ้วย เจ็ดถ้วย ตามมาด้วยสองถ้วย โอ้ ไพ่ถ้วยขึ้นเยอะมากเลยอะ ราชาถือเหรียญ The Death The Magician และใบสุดท้ายคือ สี่ไม้เท้า เดี๋ยวขออนุญาตจัดไพ่นิดนึงเนาะ เพื่อความสวยงาม แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นคำทำนายกันเลยนะคะ อ่า หลังจากที่เปิดไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชะตาชีวิตของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ย ในช่วงครึ่งปีแรกอะไรที่มันเคยติดติดขัดขัดหรือเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชะตาชีวิตของคุณตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากนี้เป็นต้นไปคุณจะเริ่มพบทางออกละ มันเหมือนเป็นช่วงฟ้าเปิดนะคะ เป็นช่วงที่กงล้อแห่งโชคชะตากำลังนำพาให้คุณไปเจอสิ่งดีๆเข้าแล้วนะคะ ทีนี้ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ชะตาชีวิตชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ย คุณจะพบกับความสำเร็จในทุกๆด้านเลยค่ะ การงานจะประสบความสำเร็จอย่างสูงเนาะ การที่มันมีไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย อะไรที่มันเคยติดติดขัดขัดในช่วงครึ่งปีแรก พอถึงช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย มันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางละ โปรเจกต์ในเรื่องงานต่างๆ หรือว่าธุรกิจที่คุณวางแพลนเอาไว้เนี่ย มันก็จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ และในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่คุณจะมีไอเดียใหม่ๆในเรื่องงานเยอะแยะมากมายเลยเนาะ มีโครงการที่อยากจะทำเยอะแยะไปหมด มีคนมายื่นข้อเสนอในเรื่องงานมาให้คุณเลือกแทบไม่หวาดไม่ไหวอะค่ะ งานนั้นก็ดี งานนี้ก็ใช่ คือมันเลือกไม่ถูกเลยอะ มันมันเยอะมากจริงๆอะ มีแต่ภาระหน้าที่หนักอึ้ง แบกเต็มบ่าของคุณไปหมดน่ะ คุณวาดฝันโครงการของคุณไว้อย่างใหญ่โตเลยอะค่ะ ในหัวเนี่ยคิดแต่จะทำโครงการใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยนะคะ ตาลดูจากไพ่ตาลรู้เลยว่าช่วงนี้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรอ่ะ คุณเหนื่อยกับเรื่องงานมากๆ แบกรับภาระเยอะ แค่เรื่องงานที่คุณทำอย่างเดียวไม่พอ ยังมีคนอื่นนะมามอบหมายงานยื่นข้อเสนอในเรื่องงานให้คุณเต็มไปหมดจนคุณเลือกไม่ถูกเลยอะค่ะ เป็นช่วงที่คุณทุ่มเทกับการทำงานอย่างเต็มที่ แทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยเนาะ อดหลับอดนอน แต่ถึงแม้คุณจะเหนื่อยเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะต้องแบกรับภาระหน้าที่หนักขนาดไหน คุณก็ไม่ย่อท้อเนาะ คนชาวราศีมังกรโดยส่วนตัวเนี่ย คุณเป็นคนที่พร้อมสู้ทุกสิ่งทุกอย่างอะเพื่อให้ตัวเองไปถึงเป้าหมาย ไปถึงฝั่งฝันที่คุณได้วาดหวังเอาไว้เนาะ ส่วนชาวราศีมังกรคนไหนเนี่ยที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยในช่วงครึ่งปีหลัง คุณก็มีโอกาสที่จะได้ทำธุรกิจเสริมนะคะ เป็นงานที่สอง งานที่สามขึ้นมา อาจจะเป็นการไปร่วมหุ้นทำธุรกิจกับเพื่อน กับคนรู้จักด้วยก็ได้นะคะ มันเป็นการได้หุ้นส่วนที่ดีอ่ะ อืม เนี่ยไพ่สามถ้วยเขาบอกว่าคุณจะได้หุ้นส่วนที่ดีมาก ทั้งงานประจำ ทั้งงานเสริมก็ประสบความสำเร็จดีมากๆเลยอะค่ะ แล้วตาลยังเห็นด้วยนะว่าชาวราศีมังกรหลายๆคนในช่วงเนี้ย อาจจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของกิจการด้วยอะค่ะ บางคนอาจจะเลิกทำงานประจำละ มาเป็นเจ้านายตัวเองดีกว่า ได้เริ่มทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้านายของตัวเอง มีหุ้นส่วน มีทีมงานเข้ามาช่วยเข้ามา support น่ะ บางคนอาจจะไปร่วมหุ้นทำธุรกิจกับเพื่อน หรืออาจจะไปร่วมหุ้นทำธุรกิจกับคนรักด้วยก็ได้นะคะเนี่ย เป็นงานใหม่ๆที่ตัวคุณเองก็ไม่เคยทำมาก่อนหรอก มันเป็นงานที่ต้องอาศัยพรสวรรค์ค่อนข้างสูงอะทีมงาน ทั้งทีมงานทั้งหุ้นส่วนก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมาก ทีมงานเป็นเอกภาพดีมากๆเลยอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นไปหมด เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ทุกอย่างอะเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนชาวราศีมังกรลัคนามังกรคนไหนเนี่ยที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการอยู่ แล้วในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยคุณรู้สึกว่าธุรกิจของคุณลูกค้ามันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ มันเงียบ ลูกค้าน้อยลงเนาะ รายได้มันก็ไม่ค่อยเข้ามาสักเท่าไหร่รายได้น้อยลงอ่ะ คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะเอาสินค้าชนิดไหนมาขายดี ถ้าถามตาลเนี่ย ถ้าดูจากไพ่ตาลแนะนำเลยนะคะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะหาสินค้าตัวไหนมาขายดี เพื่อเพื่อที่จะให้ลูกค้าน่ะกลับเข้ามาเยอะขึ้น การมีไพ่หกถ้วยขึ้นมาเนี่ย ตาลแนะนำว่าให้คุณน่ะลองกลับไปเอาโปรเจกต์เก่าๆ หรือสินค้าเก่าๆเนี่ยที่คุณเคยทำเอาไว้ในอดีตนะคะ หรือว่าทำ ทำค้างๆเอาไว้แล้วยังทำไม่เสร็จน่ะ ให้ลองเอากลับมาปัดฝุ่นใหม่ เอากลับมาทำใหม่อีกรอบนึงเนาะ ลองเอามาขายใหม่อีกรอบ สินค้าตัวนี้คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ในยุคสมัยนี้มันไม่น่าจะทำกำไรได้แล้วอะค่ะ คงไม่มีใครซื้อหรอก คนคงไม่นิยมแล้วมั้ง แต่สินค้าแบบนี้แหละ ที่มันจะทำกำไรทำเงินให้กับคุณชาวราศีมังกรอย่างงามมากๆ ในช่วงยุคโควิดนี้นะคะ แล้วคุณชาวราศีมังกรคุณลองไปนึกดูดีๆอะค่ะ ว่ามีงานอะไรหรือว่าสินค้าตัวไหนที่คุณเคยทำในอดีตมาแล้ว อันนี้ตาลให้ keyword ไว้แล้วเนาะ ลองเอากลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง ตาลรับรองว่าคุณชาวมังกรคุณจะได้เห็นอะไรดีๆแน่นอนค่ะ แล้วมันจะทำกำไรให้คุณลูกค้าจะกลับมาซื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะ ยิ่งเป็นประเภทพวกของแปลกของ handmade ของตกแต่งบ้านเนี่ย ตาลบอกเลยว่าดีมากๆค่ะ ลองหามาขายดูนะคะ อ่า แล้วทีเนี้ยหลังจากการได้ไพ่หกถ้วยเนี่ย ชาวราศีมังกรเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะได้มีลูกน้องใหม่ๆเข้ามาร่วมงานด้วยนะคะเนี่ย ได้ลูกน้องใหม่ ได้พนักงานใหม่ๆเข้ามา แล้วเจ้าของธุรกิจคนใดเนี่ยที่ไปทำเรื่องกู้ยืมเงิน หรือว่ามีการไปขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินเอาไว้ตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกอะแล้วทีเนี้ยมันยังไม่มี เขาเรียกว่าไง ธนาคารยังไม่อนุมัติ ยังไม่ได้รับคำตอบอะไรเนี่ย ในช่วงครึ่งปีหลัง ก็มีโอกาสที่ธนาคารเขาจะอนุมัติให้คุณสูงนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามาต่อยอดทางธุรกิจ แล้วตาลยังเห็นด้วยนะว่าชาวราศีมังกรหลายๆคนเนี่ย ได้มีการไปขอกู้ซื้อบ้านด้วยนะเนี่ย ขอกู้ซื้อบ้าน อีกไม่นานเนี่ยก็จะได้รับการอนุมัติจากทางธนาคารนะคะ จะได้บ้านหลังใหม่สำเร็จอย่างแน่นอน ส่วนชาวราศีมังกรลัคนามังกรคนใดเนี่ยที่ช่วงนี้ตกงานอยู่ ยังหางานทำไม่ได้ บางทีอาจจะตกงานมาตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกตั้งแต่ต้นปีมาแล้วแหละ และทีนี้ไปสมัครงานไปล่อนใบสมัครที่ไหน ก็ไม่มีใครรับเข้าทำงาน ยังหางานทำไม่ได้สักที การที่คุณมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาเนี่ย ในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงเนี้ย คนที่ตกงานอยู่มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ในช่วงเดือนกันยานะคะ จะมีคนใกล้ตัวหรือคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หยิบยื่นงานใหม่ๆมาให้ เสนองานใหม่ๆมาให้คุณนะคะ มันเป็นงานที่คุณทำแล้วคุณจะรู้สึกมีความสุขกับมันมาก เป็นงานที่มีโอกาสก้าวหน้าเติบโต มากกว่างานเก่าที่คุณได้ทำไว้ในอดีตซะอีก ได้รับเงินเดือนที่มากขึ้นกว่างานเก่าด้วยนะคะ และชาวราศีมังกรในบางคนเนี่ยอาจจะได้กลับไปทำงานที่เก่า บริษัทเก่าๆที่คุณเคยทำในอดีตแล้วลาออกมาค่ะ อาจจะถูกเรียกตัวกลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่งเนาะ ช่วงนี้บริษัทเขาอาจจะขาดคนอยู่ แล้วเขาเห็นว่า เอ้ย คุณตกงานอยู่นี่ ก็เลยเรียกตัวกลับไปทำงานซะ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สองทางนะคะ น่าแต่ว่าจะเป็นช่วงเดือนกันยายนนะคะ ที่คุณจะได้พบทางออกงานใหม่ๆในเรื่องของการงานนะคะ อ่า ทีนี้ในเรื่องของการงานก็จบลงไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวในเรื่องการงานตาลลืมพูดไปอีกข้อนึงเลยอะ ทีเนี้ยถึงแม้ว่าดวงชะตาในครึ่งปีหลังของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ย จะพบกับความสมบูรณ์พร้อมสรรพในทุกๆด้านก็จริง แต่มันยังมีสิ่งที่คุณจะต้องระวังที่ไพ่เขาเตือนขึ้นมาอยู่อีกหนึ่งอย่างนะคะ เนี่ยตาลเกือบลืมพูดไปแล้วนะเนี่ย การที่มีไพ่ The Death ขึ้นมาเนี่ยให้คุณระมัดระวังการโดนอิจฉาริษยาจากเพื่อนร่วมงาน อิจฉาริษยาจากคนใกล้ตัวของคุณนะคะ ก็อย่างว่าแหละเนาะ ชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยคุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องงานสูงมากๆ บางครั้งเนี่ยเราโดดโดดเด่นเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะ มันก็มีคนอื่นมาอิจฉาริษยาเราอีก เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เขาเตือนมาว่า ถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่เนี่ย ช่วงนี้ให้คุณระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองไว้นิดนึง ระมัดระวังคำพูดของตัวเองเอาไว้อะค่ะ บางทีบางครั้งเนี่ยคำพูดของคุณเนี่ยอาจจะไปทำให้คนฟังบางคนเนี่ยเขาเกิดความไม่พอใจ หรือว่าอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจคนฟังได้อะค่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนเลื่อยขาเก้าอี้สูงนะคะ อันนี้ตาลบอกไว้ก่อน ให้ระวังคำพูดของตัวเองตัวเองเอาไว้มากๆ อาจจะโดนกลั่นแกล้งในที่ทำงาน หรือไม่คนในที่ทำงานที่เขาไม่ชอบคุณเนี่ย เขาอาจจะเอาคุณไปนินทาให้กับคนกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆฟัง หรือว่าเอาคุณไปนินทาใส่ร้ายป้ายสีให้กับหัวหน้างานฟัง เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะโดนเลื่อยขาเก้าอี้สูงมาก มีสิทธิ์ที่จะตกงานกระทันหันได้นะคะ อันนี้ตาลบอกก่อนเนาะ ส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ย หรือทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ในช่วงครึ่งปีหลังสิ่งที่ต้องระมัดระวังเนี่ย ให้ระมัดระวังลูกน้องของคุณบางคนเอาไว้ให้ดีเนาะ ถ้าคุณมีการมอบหมายงานอะไรใหม่ๆให้กับลูกน้องเนี่ย คุณจะต้องเอามาตรวจสอบอีกครั้ง จะต้องตรวจสอบให้ถี่ถ้วนว่า เอ๊ะ งานที่เรามอบหมายให้ลูกน้องไปเนี่ย เขาทำได้อย่างถูกต้องแล้วหรือไม่ บางทีเนี่ย ลูกน้องของคุณอาจจะทำงานชุ่ยอะค่ะในช่วงเนี้ย บางทีมอบหมายงานให้ทำไปก็ทำงานผิดพลาด ทำงานไม่ได้ดั่งใจ ส่งสินค้าให้ลูกค้าผิด โดนลูกค้าคอมเพลนกลับมาอีกอย่างเงี้ย มันจะเป็นปัญหาปวดหัวอีลุงตุงนางกับลูกน้องเนี่ยแหละ ทำงานไม่มีระเบียบอะไรเลย ทำงานผิดผิดถูกถูกเนาะ ทำให้องค์กรของเราเสียหายอีก โดนลูกค้าด่าอีก เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของกิจการ ช่วงเนี้ย คุณจะต้องตรวจสอบต้องเช็คให้ละเอียดนะคะ ถ้าคุณมอบหมายงานอะไรให้กับลูกน้องไปน่ะ คุณต้องเอากลับมาเช็คอีกทีนึง อย่าไปไว้ใจลูกน้องให้เขาทำงานคนเดียวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้นะคะ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง อ่า ทีนี้ต่อไปเราไปดูในเรื่องของการเงินกันต่อ สถานการณ์การเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลัง การเงินของคุณจะดีมากๆค่ะ มันการเงินมันเริ่มคล่องตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเงินมันเริ่มฟื้นตัวกลับมาค่ะ รายรับมั่นคง รายได้ก็เฟื่องฟูสุดๆ ยิ่งช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ย สิ่งที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรน่ะ คุณได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ในเรื่องงานน่ะ ทีนี้แหละมันจะเริ่มออกดอกออกผลละ คิดสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด แล้วถ้าใครมีปัญหาด้านการเงินเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถืออะค่ะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณในด้านการเงินเนาะเขาเรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นั่นเองแหละค่ะทำให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ยสามารถผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้เนาะ ชีวิตน่ะมันเหมือนฟ้าหลังฝนเลยอะค่ะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วในบางคนเนี่ยอาจจะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ด้วยเนาะเช่นได้บ้านใหม่ได้ออกรถใหม่แล้วใครที่คิดจะซื้อบ้านเอาไว้ก็จะซื้อบ้านสำเร็จเนาะแต่ทีนี้พอเราไปดูจากไพ่ต่อเนี่ยถึงแม้ว่าชะตาชีวิตชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ยสถานการณ์ในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยมันจะกลับมาคล่องตัวขึ้นก็ตาม แต่รายจ่ายคุณก็เยอะแยะตามเหมือนกันนะคะเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะมีรายได้เข้ามาหลายทางหยิบจับงานหลายอย่างมีเงินมีรายได้เข้ามาเยอะมากก็ตามเนี่ยมันก็ดันมีค่าใช้จ่ายแฝงค่าใช้จ่ายจุกจิกนู่นนั่นนี่ในเรื่องงานน่ะมันงอกออกมาเต็มไปหมดเลยอะค่ะบางคนเนี่ยอาจจะหมดเงินไปกับการซ่อมบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆเข้าบ้านด้วยก็ได้แต่โดยรวมถามว่าแย่ไหมตาลถือว่าไม่แย่ค่ะถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะแต่รายรับของคุณก็เข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะคือมัน smooth กันเนาะกับเรื่องรายรับรายรับรายจ่ายอ่ะถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตาลยังเห็นด้วยเนาะว่าชาวราศีมังกรบางคนเนี่ย คุณมีเงินเข้ามาเยอะก็จริงอะแต่คุณอาจจะมีการนำเงินก้อนที่คุณได้รับเนี่ยไปลงทุนต่อยอดกับธุรกิจใหม่ๆด้วยก็ได้เขาเรียกว่ามันเป็นการเอาเงินเป็นการเสียเงินไปในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะไม่ใช่การเสียเงินในเรื่องไร้สาระเนาะเป็นการเอาเงินเนี่ยไปลงทุนต่อยอดธุรกิจของคุณน่ะเพื่อให้มันมีผลกำไรมีเงินงอกเงยออกมาในเรื่องธุรกิจนะคะทำให้คุณมีเงินเพิ่มมากขึ้นด้วยอะค่ะ เพราะคุณชาวราศีมังกรเนี่ย โดยส่วนตัวนิสัยของคุณคุณเป็นคนที่บริหารเงินค่อนข้างเก่งพอสมควรเลยแหละ อาจจะต่อให้หมดเงินไปเยอะแต่ก็หารายได้เยอะเป็นเท่าตัวเช่นกันนะคะอ่าในเรื่องของการเงินก็จบลงไปแล้ว อ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักก็จะมีคนโสดกับคนที่มีคู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูที่คนโสดกันก่อนคนโสดชาวราศีมังกรเนี่ยคนไหนที่โสดมานานแล้วยังไม่เจอคนถูกใจสักทีในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ยค่ะจากการดูไพ่โดยรวมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ยค่ะก็มีโอกาสที่จะได้มีความรักครั้งใหม่นะคะจะได้พบเจอคนที่ถูกใจแล้วการที่คุณได้ไพ่ The Judgment ขึ้นมาเนี่ยไพ่ใบเนี้ยเขาบอกว่าคุณจะเจอคู่ที่สั่งสมบุญบารมีกันมาในอดีตชาตินะคะมีโอกาสที่จะได้เจอคู่แท้ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ เป็นการพบรักต่างวัย จะได้เจอคนรักที่เขาอายุห่างจากเราค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ แล้วได้คู่ที่มีฐานะการเงินที่ค่อนข้างดีด้วยนะเนี่ย ได้คู่รวยอะค่ะว่างั้น ได้คู่ที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะการเงินที่โอเค หน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างมั่นคงมากอะค่ะ แต่ถ้าถามตาลว่าคนคนนี้เขาเป็นคนยังไง ลักษณะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก เป็นคนหัวการค้า เป็นคนที่บริหารจัดการในด้านการเงินค่อนข้างดีเนาะ มีหน้ามีตาทางสังคม แต่ติดที่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะโรแมนติกสักเท่าไหร่หรอก มันเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าถูกสเปคชาวราศีมังกรพอสมควรเลยอะ เดี๋ยวตาลขอดูอีกซิว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่เกิดในราศีอะไร อ่า ความรักครั้งใหม่เข้ามาแล้วนะคะเนี่ย ใครที่โสดมานานโสดจนไม่รู้ไม่รู้ว่าจะโสดอีท่าไหนอะโสดจนไม่รู้ว่าความรักเป็นยังไงอะค่ะ ในครึ่งปีหลังนี้ได้เจอแน่นอน เป็นช่วงที่ฟ้าเปิดมากๆในเรื่องความรักนะคะ อืม คนคนนี้เขาเกิดในราศี ราศีตุล ราศีพิจิก พิจิก และ ราศีมังกรด้วยกันด้วยค่ะ มีราศีตุล ราศีพิจิก และราศีมังกรนะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงครึ่งปีหลัง บางคนเนี่ยอาจจะได้คู่เป็นต่างชาติต่างภาษาด้วยนะคะเนี่ย เป็นคนที่แก่กว่าคุณอายุเยอะกว่าคุณมากๆอะค่ะ อาจจะเจอกันทางโลกออนไลน์ด้วยก็ได้ เขาอาจจะทักเรามาทาง เฟซบุ๊ก ทางโซเชียลมีเดียอะค่ะ แล้วมันได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ ดูจากลักษณะคนนี้แล้วน่าจะเคยในบางคนน่าจะเคยผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วด้วยซ้ำอะค่ะ น่าจะเคยมีปัญหาประสบการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องความรักเหมือนกับชาวราศีมังกรด้วยเนาะ เวลาพอได้คุยกันปุ๊บเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลิกกันมากๆอะค่ะ มันเป็นความรักที่เติบโตเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่ เป็นความรักที่ไม่ใช่ความรักที่มันคุยกันงุ้งงแงงแงง สามวันดีสี่วันไข้งอนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ มันเป็นความรักที่แบบทุกสิ่งทุกอย่างเวลามันมีการพูดคุยกันน่ะ มันเหมือนกับว่าเราได้ทั้งแฟน ได้ทั้งคนรัก ได้ทั้งอะไรอะ ได้ทั้งเพื่อน ได้ทั้งบุพการีว่าง่ายๆ คือมันได้พร้อมกันหมดนะคะ แล้วพอชาวราศีมังกรได้ไปคบคนคนนี้เข้าเนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลย ว่าพอคบกันไปสักพักคุณจะรู้สึกอบอุ่นหัวใจอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราได้เพื่อนคู่คิดได้เพื่อนชีวิต ที่เขาดึงเราไปสู่ทิศทางที่มันที่ถูกที่ควรที่ถูกต้องนะคะอ่า ต่อไปเราไปดูคนที่มีคู่กันบ้าง คนที่มีคู่เนี่ยอาจจะแต่งงานกันแล้วหรือว่าอาจจะเป็นแฟนกันเฉยๆก็ได้นะคะ ถ้าดูจากไพ่ทั้งหมดตาลรู้สึกว่าสถานการณ์ของคนมีคู่เนี่ย ความรักของคุณกับคู่ของคุณช่วงนี้มันดูห่างเหินกันยังไงไม่รู้เนาะ มันไม่มีความโรแมนติกกันเลยอ่ะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างมัวยุ่งอยู่กับการทำงาน มัวยุ่งอยู่แต่กับการหาเงินงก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 อะค่ะ บ้างานกันสุดๆ มีคนรักก็เหมือนไม่มี แต่ถ้าถามว่าความรักที่คุณมีให้กับคู่ของคุณเนี่ย มันมั่นคงไหม ตาลก็ต้องตอบเลยเนาะว่าความรักของคุณอ่ะ มันมั่นคงนะ เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยได้มีเวลาเอาใจใส่กันเท่าที่ควรนะคะ มันดูห่างเหินกันไปหน่อย มันไม่ได้มีการเติมความหวานอะไรกันให้กับชีวิตคู่เลยอะค่ะ ในบางคู่เนี่ยก็เหมือนจะทะเลาะถกเถียงกันกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องซะด้วยซ้ำ ทะเลาะกันกับเรื่องเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ ซ้ำๆซากๆ ไม่จบไม่สิ้น แล้วชาวราศีมังกรช่วงนี้คุณดูเหนื่อยเหนื่อยกับคนรักของคุณมากๆอะ รู้สึกเหนื่อยกับคนรัก เหนื่อยกับการที่ต้องมาทน เหนื่อยกับการที่ต้องมาเอาอกเอาใจคนรักอ่ะ บางทีคนรักของคุณเขาอาจจะอารมณ์แปรปรวนสูงด้วยเนาะบางทีเนี่ยเวลาที่คุณทำงานอยู่คุณไม่ค่อยเอาใจใส่เขา เขาก็จะมีอาการผิดปกติขึ้นมาแล้วว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ไม่เอาใจใส่ฉันเลย ทำไมดูห่างเหินจัง ทำไมวันๆทำแต่งานน่ะ เพราะฉะนั้นตาลก็อยากจะฝากเตือนชาวราศีมังกรนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้ให้คุณ ถ้าคุณทำงานเยอะน่ะ ก็ขอให้คุณเนี่ยหันมาสนใจ หันมาดูแลคนรักนิดนึงเนาะ อย่ามัวแต่บ้างานมากจนเกินไปอ่ะไม่อย่างนั้นมันมีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องความรักได้นะคะ อันนี้ก็ต้องฝากเตือนไว้นิดนึง แค่ปัญหาเรื่องหน้าที่การงานก็เยอะอยู่แล้ว ไอ้นี่มาเจอปัญหากับเรื่องความรักต้องมาเหนื่อยใจกับคนรักของคุณด้วยเนี่ย แต่ในช่วงครึ่งปีหลัง ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคนไหนที่มีปัญหากับคนรักอยู่ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ได้กลับมาพูดคุยกันใหม่ ได้กลับมาเคลียร์ใจกันอีกครั้งอะค่ะ ได้จับเข่าคุยกัน เคลียร์ใจกันในเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เราจะแก้ปัญหาอย่างไรดี เราจะให้ทิศทางในเรื่องความรักของเราเน่ะเป็นอย่างไรต่ออะค่ะ มันจะมีเกณฑ์ของการได้กลับมาเคลียร์ใจกันอีกครั้ง เพื่อหาหนทางในการแก้ไขปัญหาชีวิตคู่ของคุณนะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ก็จะกลับมามั่นคงอีกครั้งอะเพราะดูแล้วยังไงคุณกับคู่ของคุณก็ตัดกันไม่ขาดหรอก มันยังรักกัน มันยังมีความรักให้กันอยู่อะค่ะ ต่างฝ่ายต่างตัดกันไม่ได้เนาะ แต่ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหากับคนรักอย่างหนัก แล้วช่วงนี้มันมีการห่างกันนะคะ ต้องห่างเหินกัน ไม่ค่อยได้คุยกัน คือเหมือนจะเลิกกันนั่นแหละ ความรักมันอยู่ในช่วงกระท่อนกระแท่นน่ะ จวนเจียนจะเลิกกันอยู่ละ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ก็มีโอกาสที่อะไรที่มันแย่ๆเนี่ย เราจะได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งนะคะ ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกรอบ ความรักความสัมพันธ์จะกลับมาแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมอ่ะ แล้วใครที่เป็นแฟนกันอยู่เนี่ย ในอนาคตอันใกล้นี้ก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงาน ได้สร้างครอบครัวกันด้วยนะคะ แล้วคู่ไหนที่อยากมีเบบีอยากมีลูก ก็มีโอกาสที่จะได้มีลูกกันในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ ความรักความสัมพันธ์จะกลับมาสดชื่น และแน่นแฟ้นขึ้นมากกว่าเดิม อ่า ทีนี้ในเรื่องของความรักของชาวราศีมังกรก็จบลงไปแล้วนะคะ จากที่เปิดไพ่มาเนี่ยชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงครึ่งปีหลังชะตาชีวิตของคุณแทบไม่มีอะไรแย่เลยอะค่ะคือมันมันไม่มีสิ่งแย่ๆที่จะให้แบบหยิบยกขึ้นมาพูดนะมันมีแค่เรื่องอย่างเดียวแค่คนอิจฉาริษยาเท่านั้นเองแต่การงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์พร้อมสรรพมากๆเลยอะค่ะใครที่ตอนนี้กำลังมีความคิดลบๆหรือรู้สึกว่ากำลังแย่ๆกำลังท้อแท้กับตัวเองอะคุณไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องไปรับพลังงานลบๆเข้ามานะคะเพราะบอกเลยในช่วงครึ่งครึ่งปีหลังเนี่ยชะตาชีวิตของคุณก้าวกระโดดอย่างแน่นอนค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะราบรื่นคุณจะหยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองหมดเลยค่ะอ่าแต่ทีนี้ ก่อนที่เราจะจากกันไปเดี๋ยวตาลขออนุญาตเปิดไพ่ special เพิ่มเติมนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกับไพ่ special อีกทีหนึ่งว่าไพ่เขาจะมีคำแนะนำอะไรที่เป็นข้อสรุปสุดท้ายให้กับคุณชาวราศีมังกรลัคนามังกรกันบ้างนะคะ ใบแรก glow อือหือ ใบที่สอง frustration ใบสรุปสุดท้าย cleanse ใบแรกคำว่า grow นะคะไพ่ใบนี้น่ะเขาบอกกับคุณว่า ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันถึงเวลาแล้วค่ะที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ยชีวิตของคุณจะได้เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งชะตาชีวิตของคุณจะได้พบกับสิ่งใหม่ๆเข้าเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือแม้แต่ความรักชะตาชีวิตของคุณมันจะเติบโตแบบก้าวกระโดดมากๆอ่ะชนิดที่ว่าไม่มีอะไรที่จะฉุดรั้งคุณอยู่ด้วยอ่ะ อาจจะเป็นเพราะตัวชาวราศีมังกรเองนะคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นกับการทำงานมากๆคุณไม่เหนื่อยคุณไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทุ่มเทอย่างหนักในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยมันจะออกดอกออกผลและประสบความสำเร็จในช่วงครึ่งปีหลังอย่างงดงามนี้แน่นอนค่ะคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลใจไปนะคะใบต่อไป frustration ไพ่ใบนี้ถ้าแปลตรงๆเขาหมายถึงว่า hell hell ในที่นี้มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้อะค่ะแล้วมันยังไม่สามารถที่จะเป็นจริงได้เพราะตาลดูจากไพ่เนี่ยคนชาวราศีมังกรคุณเป็นคนที่มีไอเดียบรรเจิดมากอยากจะทำนู่นอยากจะทำงานนู้นงานนี้เยอะแยะไปหมดน่ะแต่บางทีบางอย่างงานบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะยังไม่สามารถจะทำมันได้สำเร็จได้เนาะอาจจะมีปัญหาบางอย่างอาจจะติดในเรื่องของเงินทุนหรือว่าอาจจะติดในเรื่องของกำลังพลอะไรอย่างเงี้ยมันยังติดติดขัดขัดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะมีงานบางสิ่งบางอย่างที่คุณ ยังไม่สามารถที่จะเดินหน้าหรือยังไม่สามารถที่จะทำได้ในช่วงครึ่งปีหลังเนาะแต่คุณก็ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องไปกังวลใจนะคะเราเอางานที่เราคิดว่าเราสามารถทำได้อย่างแน่นอนดีกว่างานอันไหนที่มัน ดูแล้วมันมีขั้นมีตอนยุ่งยากซับซ้อนมากจนเกินไปเนี่ยรู้สึกมันไม่ไหวสำหรับคุณน่ะให้คุณพักเอาไว้ก่อน เอางานที่มันสามารถที่จะทำสำเร็จได้จริง สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้จริงในช่วงครึ่งปีหลังจะดีกว่านะคะ งานอันไหนที่มันดูยากเกินไปสำหรับคุณเนี่ยก็พักไว้ก่อน รอให้เรื่องการงานมันเดินในทิศทางที่มันคลี่คลายมากกว่านี้ อาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้าค่ะ แล้วคุณค่อยลองเอากลับมาทำใหม่อีกรอบนึงนะคะ อ่าใบต่อไปใบสรุป clean ใบเนี้ยมันหมายถึงความสะอาด ไพ่ใบนี้เขากำลังบอกกับคุณว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยอะไรที่มันเป็นพลังงานลบๆอะไรที่มันเป็นอุปสรรคแย่ๆที่มันทำให้คุณรู้สึกจิตใจห่อเหี่ยวมันรู้สึกอมทุกข์มันรู้สึกฟุ้งซ่านเนี่ยหลังจากนั้นคุณต้องละทิ้งพลังงานลบๆเหล่านี้ออกไปซะแล้วเคลียร์จิตใจของคุณให้มันสะอาดให้มันขาวสะอาดให้มันเบิกบานมากขึ้นเพื่อพร้อมรับกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะตอนนี้เป็นช่วงที่ฟ้าเปิดแล้วเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกำลังมอบสิ่งดีๆให้กับชาวราศีมังกรเพราะฉะนั้นคุณต้องนำพรสวรรค์ของคุณนำศักยภาพของคุณเนี่ยมาสร้างงานสร้างอนาคตให้กับตัวเองท้ายที่สุดเมื่อคุณเคลียร์จิตใจของคุณให้สะอาดพร้อมรับสิ่งดีๆแล้วเนี่ยสิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะวิ่งกลับเข้ามาหาคุณค่ะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นกว่าช่วงครึ่งปีแรกหลายเท่าตัวเลยค่ะคิดสิ่งใดก็จะได้สมปรารถนาด้วยนะคะ อ่าวันนี้การเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลังของชาวราศีมังกรลัคนามังกรก็จบลงไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะแล้วถ้าใครที่มีข้อติชมหรือว่าข้อเสนอแนะอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเนาะตาลจะได้นำข้อติชมข้อเสนอแนะนั้นเนี่ยไปพัฒนาปรับปรุงคลิปของตาลให้มันดียิ่ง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 ขึ้นไปนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยถ้าตาลมีคำพูดอะไรที่มันติดขัดไปบ้างก็ต้องขออภัยชาวราศีมังกรด้วยนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยตาลทำงานค่อนข้างเยอะค่อนข้างที่จะใช้เสียงเยอะมากอ่ะมันเลยทำให้เสียงไม่ค่อยมีติดติดขัดขัดไปบ้างนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตาลก็ขอให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปของตาลเนี่ยขอให้คุณประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาและเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ